และตอนนี้นะคะแพรกำลังมาตามหาคะแนนโหวตค่ะ จากหนุ่มสาวออฟฟิศย่านประตูน้ำกันนะคะ ที่นี่เลยที่ In Plus แพรค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าหนุ่ม Sis Double Perfect ประจำสัปดาห์นี้จะเป็นใครไปหาคะแนนโหวตกันค่ะ
ช่วง Sis Double Perfect สนับสนุนโดย เนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่ มีคอลลาเจนและวิตามินซีจากเนเจอร์กิฟต์
จะเลือกใครโหวตใครคิดให้ดีก่อนนะคะ ระหว่าง เอ็น หนึ่ง เก่งนักศึกษาหนุ่มหน้าใสหุ่นแซบ เอ็น สอง ต้น หนุ่มแบงค์ผิวเนียนหุ่นหน้ากอด แล้วก็ เอ็น สาม ตีเทรนเนอร์กล้ามบึกหุ่น firm เห็นหน้าก็ฟินจนเลือกไม่ถูกแล้วใช่ไหมล่ะคะ นี่ค่ะแพรมีรูป เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง แล้วก็ เอ็น สาม N ไหนดีคะ
เอ็น สองค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าผิวสวยใส
อืม แล้วหุ่นเป็นไงดีคะ
ดีมากค่ะ
ได้เลยค่ะ
เอ็นหนึ่งอะค่ะ
เอ็น หนึ่ง เพราะว่าอะไรคะ
ดูเขาผิวดีดูเขาหุ่นดีด้วยอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
เอ็น หนึ่งค่ะ
เอ็น หนึ่ง เพราะว่า
เพราะว่าหน้าใสดีค่ะ เกาหลีค่ะ
เอ้ยได้เลยขอบคุณนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับคะแนนโหวตค่ะ ว่าใครจะเป็นหนุ่ม Sis Double Perfect ประจำสัปดาห์นี้และเขาก็คือ เอ็น หนึ่ง เก่งนั่นเองค่ะ ตอนนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเคล็ดลับผิวปิ้งหุ่นเป๊ะของเขาจะเป็นยังไงแพรว่าตามหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเก่งโอ้กำลังออกกำลังกายอยู่เลยนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้เนี่ยเรียกว่าการออกกำลังกายอะไรอะคะ
ไทชีครับพี่แพรไทชีเป็นการออกกำลังกายที่ผสมศิลปะการป้องกันตัวของจีนโบราณครับเน้นการเคลื่อนไหวช้าๆครับกำหนดลมหายใจเข้าออก
ค่ะ อืม
ทำให้เรามีสมาธิครับและที่สำคัญครับทำให้สุขภาพดีครับพี่แพร
แต่เรื่องของผิวเราก็ต้องถามเหมือนกันค่ะ เพราะว่าดูจากผิวพรรณแล้วเนี่ยใสแล้วก็สุขภาพดีมากเลย วิธีการดูแลตัวเองของเก่งคืออะไรคะ
ปกติถ้าเรื่องของผิวผมชอบนอนแช่น้ำอุ่นครับพี่แพรน้ำอุ่นก็ต้องให้ได้องศาประมาณ
อืม
สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาครับเพราะการแช่น้ำอุ่นนะครับจะทำให้รูขุมขนเปิดครับแล้วก็จะใช้จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ และนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับผิวดีนะคะ แล้วก็หุ่นเป๊ะของเก่งด้วยนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งวิธีที่แพรจะมาแนะนำด้วยค่ะ ถ้าอยากให้รูปร่างนะคะ แล้วก็ผิวพรรณของเราดูดี ลองหาตัวช่วยดูนะคะ เป็นเครื่องดื่มค่ะที่มีส่วนผสมนะคะของคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีมาดื่มควบคู่เป็นประจำ รับรองเลยค่ะว่าผิวปิ๊งหุ่นเป๊ะ Double Perfect ชัวร์ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณเก่งมากเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับให้กับพวกเรานะคะและมี
ครับ
gift set กาแฟคอลลาเจนจากเนเจอร์กิฟต์มามอบให้กับเก่งด้วยค่ะ และช่วงหน้านะคะ เราจะมาปาร์ตี้ฉลองครบรอบ สิบ ปีของพี่ไอซ์ศรัณยูกันค่ะ รับรองได้ว่าทุกเพลงฮิตที่คุณหลงรักนะคะ ของพี่ไอซ์เนี่ยจะมาอยู่ในรายการของเราติดตามได้ค่ะ
You know I'm a sister.